อ่ะซักผ้าตอนดึก Made with Unity Present Late Laundry ก็คือเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นซักอบรีด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ใช่รีดหรอก น่าจะซักอบเฉยๆ เริ่มเลย <laughs> ใช่ มา เรามา laundry ละ เราเป็นเรื่องของการซักผ้าบ้างรอบนี้ ตรงนี้รถเรา อ๋อ รถเรา เฮ้ย เชด มีเพลงด้วยว่ะ ชึ่ง เมื่อกี้คืออะไร แป๊บเดียว เราถือตะกร้าผ้ามาด้วย อ่า laundry เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางซ้ายมีตู้น้ำ แต่รอบๆดูปลอดภัยนะ ดูไม่ได้อันตรายอะไรอะนะ เฮ้ย แต่เกมนี้วิ่งได้ว่ะ วิ่งได้ วิ่งได้ ไปที่ตู้น้ำดิ ทำอะไร ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย เดินมาด้านข้างได้ด้วยนะเธอ เฮ้ย แต่ออกถนนไม่ได้ มันให้เดินมาด้านข้างเฉยๆ มีประตูด้านหลัง มีถังขยะด้วย โอเค รู้เรื่อง ไป เราลองเข้าไปซักผ้าก่อนนะ เราอย่าซนให้มาก เราต้องเข้าซักผ้าก่อนอย่างแรก พร้อม laundry ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไป let's go เดินเข้าไปเลยเหรอ นี่คือเวลาแห่งการซักผ้า Laundry time มีออด มีกิ่ง มีกิ่งให้กด แล้วก็มีที่คิดเงิน แล้วมีตู้เต็มเลย กดกิ่งเรียกเหรอ เรียกพนักงาน กริ๊ง ไหนวะ ไหนอะ สมศรี สมศรี มาซักผ้าจ้าสมศรี มารับผ้าหน่อย สมศรีไม่อยู่ ลองเดินดูในร้านเองก็ได้วะ อันนี้คืออะไรโบชัว วองเกม ก็คือผิดเกม อะไรวะ ผิดเกม ถังขยะ มีอันนี้เปิดอยู่ น่าจะซักได้อันนึง เปิดไว้ฝาหนึ่งเมื่อกี้ โอเค งั้นเราก็ยัดผ้าเข้าไปก่อนเนาะ เบาะ อ้าว ได้ด้วย เออ ฉันลืมไอ้น้ำยาซักผ้า บางทีฉันน่าจะซื้อจากที่นี่ได้ ก่อนจะซักก็ต้องเรียกสมศรีก่อน สมศรี ฉันจะเอาน้ำยาซักผ้า สมศรี ดูเหมือนไม่มีใครอยู่รอบๆนี้เลยแฮะ แล้วเธอเดินเข้าไปเลยเหรอ เออ ตอนนี้ฉันกลายเป็นพนักงานเองซะแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ประตูด้านหลังมันมีคราบแดงๆอ่ะ น่าจะเป็นพนักงานทาสีแหละ คงมาทาสีปรับปรุงร้านรีโนเวทอ่ะ แล้วสีมันน่าจะเลอะเข้ามา เราจะต้องเอาน้ำยาซักผ้า ฉันไม่ต้องการอันนี้ อันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้หรือเปล่า ปรับผ้านุ่มเหมือนกัน อันนี้หรือเปล่า นี่ก็ไม่ใช่อีก จะเอาอันไหนวะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย อันข้างล่างก็ไม่ใช่เหรอ นี่เครื่องอะไรวะ นาฬิกา ตอกบัตร กดน้ำ ในนี้เหรอ ในนี้มีล็อกเกอร์พนักงาน นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า แอทแทก นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ ข้างนอก ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน เผื่อโจรบุก ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นลูกค้าท่านอื่นมากกว่า คือถ้าเกิดว่าผงซักฟอกเข้า น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้า เดี๋ยวดิฉันจะพูดชื่อแบรนด์ให้ นี่เข้าได้หมดเลยนะ เห็นไหม ขนาดเล่นเกมนะ ฉันยังสามารถที่จะช่วยขายให้คุณได้ ถ้าเกิดคุณมีผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดผ้าใดๆ น้ำยาปรับผ้านุ่มได้หมด มาเลย ขอให้เข้ามาก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรคือ ไม่เห็นมีใครเลย เสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กวะ เฮ้ย นี่ไงมันร่วงอยู่ เมื่อกี้มันไม่ร่วงนะ มีใครมาลื้อของเหรอ อาจจะเป็นแมว เมียว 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 เปิดไม่ได้ว่ะ ประตูล็อก แล้วก็เอาไปซักผ้าก่อนแล้วกัน ทำยังไงอะ อ่า ได้เวลาปิดมันแล้ว แล้วก็เริ่มทำความสะอาด เบาะเข้าไป แล้วยังไง ติ้ง โอเค หมุนติ้ว เดี๋ยวนะ เราใส่ตะกร้าเข้าไปทำไมน่ะ โอ้ ชิต เฮ้ย โอ้ บ้าจริง ใครทำอะไรเนี่ย ข้างนอกมีคนวิ่งอยู่ เห็นปะ ข้างนอกมีคนวิ่งอยู่ เห็นปะ ดุกดิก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  เปิดไฟฉายได้ไหมเหมือนเกมเมื่อกี้ ไม่มีด้วย ไม่ต่อ ฉันต้องออกเหรอ ฉัน need my laundry ฉันยังต้องการผ้าฉันอีกเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย need power อ๋อ ต้องเปิดไฟก่อน ต้องไป power คือขาดพลังงานไฟฟ้า เออ เปิดไฟตรงไหนวะ ข้างนอก นั่นไง ตัวอะไรอ่ะ หลังพุ่มไม้อ่ะ ไม่รู้ power คือตรงไหนวะ เห็นแต่ล็อกเกอร์ซะด้วย นี่ไง เยี่ยม นี่แหละ โอเค เฮ้ย เชี่ยละ ใครมันกดวะ กดรัวๆเลยวะ ใครวะเนี่ย เออ กูกดคืน มึงกดมา กูกดกลับ เฮ้ย มีคนเอาฟิวมาให้ โอ้ โอ้ ช่างฟิวลึกลับนี่เถอะ เอามาใช้ก่อนละกัน เขาอุตส่าห์มีน้ำใจเอามาให้เรา เอาฟิวมาใส่ จะได้เปิดไฟได้ now ดึงคันโยก เออ น่าจะดีขึ้น มองเห็นแล้ว เปิดไฟได้แล้ว เครื่อง เครื่องกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง กลับไปดูดิ ห่วงเสื้อผ้าเหลือเกิน เกมอะไรวะเนี่ย ชีวิตจริงแม่งวิ่งแล้ว ไม่ห่วงหรอกเสื้อผ้าที่ซักอยู่ ยังจะห่วงเสื้อผ้า พระเจ้า เสียงอะไรวะนั่นน่ะ นั่นน่ะดิ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงอะไร แต่ฉันจะซักผ้าอย่างเดียว ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้น หรือฉันต้องเดินไปดูวะ แล้วเมื่อไหร่ซักเสร็จ ไม่รู้ เดินไปดูก็ได้วะ เหมือนมันมันบังคับให้ฉันเดินไปดู เอาโอ้ยนี่ล้มได้ไงเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ฉันล้ม ฉันอยากจะรู้จริงๆเนี่ย what under the shelf มีอะไรอยู่ใต้ shelf นะนะ shelf คือชั้นวางของ นั่นดิฉันก็ไม่รู้ แกไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้ Crown under the shelf เหมือนจะมีเอ่อ crown คืออะไรวะ อ๋อ นี่ไง เหมือนจะเป็นที่งัดอะไรสักอย่างอยู่ตกอยู่ข้างล่างนี้ เรา good to know that this here เอาอย่างน้อยก็ดีที่ได้รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ ดีตรงไหนวะ ฟิวร่วงลงมาอีกแล้วไม่เป็นไร เรากลับไปเอาผ้าก่อน เราห่วงผ้า โอเค ซักเสร็จแล้ว โอเค เยี่ยม โอเค มีบางคนขโมยเพื่ออาฉันไปเหรอ กางเกงในฉันอะฉันจะเอาอะไรใส่ล่ะฮะ เอาเชี่ย ข้างหน้าโดนตู้อะไรไม่รู้ ตู้น้ำล้มปิดขวางประตูออกไม่ได้ เอานั่นไง เสื้อผ้าฉันหรือเปล่า หรืออะไร เฮ้ย โอ้ผู้ชาย ไม่นะ นั่นไม่ใช่เสื้อผ้าฉันหรือเปล่า โอเค ฉันต้องการออกไปจากที่นี่จริงๆแล้ว ไปที่รถของฉันก่อน มึงเพิ่งคิดได้เหรอว่าต้องรีบออกไปที่รถอะอยากจะรู้จริงๆ เปิดไม่ออกด้วย โอเค ต้องมุดตรงนี้ไปเอา crowbar เพื่องัด ว้าย แย่แล้ว นี่เก็บของพวกนี้ให้หมด ออกประตูหลังได้ใช่ไหมว้ายว้ายไม่รู้ กูวิ่งก่อน กูวิ่งก่อน รถฉัน โอ้ยเชี่ย Jesus Christ Thanks for paying <laughs> พนักงานโดดงานแล้ว ถึงว่าล่ะ ทำไมพนักงานถึงโดดงาน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ากลัวทำไมบวกดิ บวกเสร็จปุ๊บกลัวต้องเล่นรอบสอง โอ้ my god โอ้พระเจ้า ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เกมสยองขวัญแบบเกมสั้น ถือว่าถือว่าดี ถือว่าทำดี ไปตามเกมฟรีทั้งนั้นที่เล่นเนี่ย